ตอนที่ 4 ได้ด้วยหรือ ตอนนี้ทั้งสามกำลังปวดหัวอย่างรุนแรง เพราะหาคนที่มีคุณสมบัติไม่ได้เลย หนึ่งได้พูดขึ้น แล้วแบบนี้พวกเราจะทำเสร็จไหม แล้วคนนี้ได้ไหม สองกล่าวคนนี้ โอ้ ค่อนข้างดีเลย สาม ข้าไม่แน่ใจ ประวัติคือชายที่มีชีวิตในวัยเด็กอย่างยากลำบาก โตมาก็ถูกกดขี่ในชีวิตการทำงาน เมียก็ยังไปมีชู้ ทั้งชีวิตเขามีแต่ความทุกข์ หนึ่งกล่าวคนนี้แหละ สองกล่าวข้าไม่ขัดข้อง สามแย้งขึ้น ท่านอย่างน้อยเราควรทดสอบเขาดูก่อน ท่านก็รู้ว่าคนที่ถูกกดขี่ พอมีอำนาจก็หลงไปกับอำนาจ หนึ่งกล่าวเจ้าก็พูดถูก ถ้าเขาไม่หลงไปกับอำนาจก็จะเป็นเรื่องดี ถ้าหลงไปกับอำนาจก็คงไม่ผ่าน หนึ่งกล่าว นั้นเรามาทดสอบเขากัน ชายวัย 48 ปี ตาย การทดลอง เราเริ่มระดับก่อนดีกว่า สองกล่าว หนึ่งก็คิดว่าระดับสูงเลย และชายวัย 48 ปี ก็ลืมตาขึ้นมาและพบว่าตนกลายเป็นพระราชาไปแล้ว และมีข้อความว่าโชคดี และมีทหารมานำตัวคนที่หน้าตาเหมือนกับคนที่เคยทำให้ชีวิตชายวัย 48 ปีแย่ เพื่อนวัยเด็ก คนที่ทำงาน และภรรยา หนึ่งได้เป็นทหารนำคนมาทดสอบ ถามแก่ราชา ท่านจะลงโทษคนพวกนี้อย่างไร โดยในหนึ่งกับสองหวังว่าจะให้อภัย แต่ความหวังนั้นดับลง เมื่อราชาพูด ฆ่าทิ้งให้หมด และกลับมา 1 2 3 ต้องผิดหวังกับคนที่เลือก แล้วทีนี้เราจะเลือกใครได้แล้ว สองก็ได้ไปพบประวัติอันยอดเยี่ยม และให้ทุกคนดู สามมองแล้วคิ้วกระตุก หนึ่งพูดไม่ออก เป็นเวลา1 นาที สามกล่าว คือใช้ได้หรือ เจ้าแน่ใจ สองแน่ใจ ข้าดูคู่มือดีแล้ว หลังผ่านไป1 นาที หนึ่ง เจ้านั่นมันไม่ใช่คนแล้ว นั่นมันวาน มันสัตว์ไม่ใช่เหรอ สอง คุณใจเย็นก่อน วานตัวนี้เคยรับภารกิจของท่าน หนึ่ง ถ้าเป็นท่านก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่ก่อนอื่นดูประวัติก่อน โอเค โอ้ เคยทำลายเรือมนุษย์หลายลำแล้วเพื่อปกป้องเหล่าวาฬ หนึ่งข้ายอมรับได้สามข้าก็เช่นกัน แล้วทั้งสามก็ไปหาวาฬตัวนั้น ไปในรูปแบบของเทพเจ้าวาฬ หนึ่งสองสาม กล่าวต้อนรับและพูดว่าเจ้าทำได้ดี โอ้วาฬเสียน้ำตาสองก็ร้องไห้เช่นกันหนึ่งกับสามมองสอง เขาคงบ้าไปแล้ว แต่คู่มือก็ไม่ได้บอกให้ต้องเป็นมนุษย์อย่างเดียว และทั้งสาม ก็ได้ทูตสวรรค์เพิ่มอีกราย